มันขี้เหรอ
ก็ ช้าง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  โอ้ช้างมุดน้ำแล้วว้าว ช้างเล่นน้ำว้าว ไปหาแม่ปะอุ้ยอุ้ยอุ้ยหนุนหนุน ว้าวไปหาแม่
ช้างช้าง
ไปหาแม่ปะลูกปะ
แล้วเคยไปช้างเต่า
ทำไม อ่ะ ช้างว่ายน้ำอืม โอ้นะมันจะคว่ำครับ อะไรครับ เออมันตัวใหญ่ นะ เอ มาแล้วมาแล้ว เออโอ้มุดน้ำแล้วคนเล่นน้ำแล้วครับ ระวังโทรศัพท์ตกนะ ดูข้างล่างเหรอ
ก็ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่เพิ่งเดินทางมาถึง
อ่ะไปไปดูข้างล่างดูข้างล่าง
ในวันนี้